ต่อไปนี้ก็ขอทุกคน ตั้งใจสดับเรื่องพระกรรมฐานลงมาได้นะ สำหรับการแนะนำในการเจริญพระกรรมฐานในวันนี้ ก็จะขอแนะนำ ตามที่ได้คำแนะนำมาเป็นพิธีกรรมเจริญกรรมฐานแบบย่อๆและง่ายๆหรือว่าในพิธีการปฏิบัติเรื่องการหนีนรก เอาแค่หนีนรกชาติเดียวก่อน ถ้าค่อยๆทำไปจนครบ ก็สามารถหนีนรกได้ทุกชาติ วันนี้ขอแนะนำ ในตอนต้นนี้ขอแนะนำในด้านพุทธานุสติกรรมฐานก่อน เพราะว่าพุทธานุสติกรรมฐาน เพียงแค่เขาทำเป็นย่อๆใช้เวลาเล็กน้อยแล้วก็ตาย ก็สามารถไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกได้ แล้วก็ฟังเทศน์จากพระเจ้าอีกครั้งเดียวในสมัยที่เป็นเทวดา ก็เป็นพระโสดาบัน แต่สำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนที่นั่งที่นี่ มีความดียิ่งกว่านั้น ทั้งนี้ก็เพราะว่าท่านผู้นั้นท่านพราหมณ์ที่กล่าวถึงยังไม่ได้กุณลีเทพบุตร ท่านผู้นี้ไม่เคยสร้างความดีในพุทธศาสนาเลย เพราะว่าพระพุทธเจ้ายังทรงชีวิตอยู่ พ่อเป็นมิจฉาทิฏฐิ รวมความว่าท่านตระกูลเขาเป็นตระกูลพราหมณ์ ท่านตระกูลพราหมณ์นี่ถือว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้ เขามีศาสนาของเขา แต่ว่าเขาไม่ยอมรับนับถือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รวมความว่าเขาไม่ทำบุญตามแนวศาสนาของเราเลย แต่ว่าพอใกล้จะตายมาทุกขเวทนามาก เขานึกขอให้พระพุทธเจ้ามาช่วยหายจากโรค แต่ว่าในที่สุดเขาก็ตายตายจากความเป็นคน ไปเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก แต่ว่าในสมัยเมื่อพระพุทธเจ้าไปเทศน์โปรดพระพุทธมารดาขอโทษคนนี้ไม่เกี่ยว ต่อมาพระเจ้าทรงเรียกให้มาพบในเมื่อพ่อเขาสงสัย เขามาแล้วพระพุทธเจ้าเรียกมาแล้วเขาฟังเทศน์จากพระเจ้าจบเดียวเสีย ในขณะที่เขาเป็นเทวดา เขาก็เป็นพระโสดาบัน ถ้าเป็นพระโสดาบันแล้วเรื่องบาปอกุศลต่างๆไม่มีโอกาสจะให้ผลต่อไป ถ้าจำเป็นจะต้องพึงเกิดเป็นคน ก็เกิดแค่มนุษย์ถ้าไปเป็นเทวดาหรือพรหม แต่ว่าถ้าพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ หรือว่ามีพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งตรัสขึ้นมาแล้วในโลก พวกนี้ไม่มีโอกาสได้กลับมีหวังปณิพานทันที ก็เข้าใจอย่างว่าอย่างมัตตกุณลีเทพบุตร ในเมื่อท่านไม่สร้างบาปอย่างอื่นแต่ไม่มีอารมณ์เป็นกุศล ฟังเทศจากองค์สมเด็จพระทศพลครั้งเดียวเป็นพระโสดาบัน ที่พระพุทธเจ้าจะนิพพานคิดว่าท่านเป็นอรหันต์ไปแล้ว กับมีบุคคลอีกคนหนึ่งซึ่งมีบาปหนัก คือสุปฏิทิตาเทพบุตร คนนี้ไม่เคยสร้างความดีเลยในชีวิตของท่าน ขึ้นชื่อว่าบาปทุกประเภทสามารถทำได้ครบถ้วน และก็ไม่เลื่อมใสในพุทธศาสนา แต่พอเวลาใกล้จะตายคิดเมื่อทุกขเวทนามีมาก ตั้งใจนึกให้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ามาช่วยหายป่วย แต่เธอก็ไม่หายป่วยกลับต้องตาย อาศัยที่นึกถึงพระพุทธเจ้านิดหน่อยเพื่อให้มาให้ก็มาช่วยหายป่วย เพียงเท่านี้เธอตายจากความเป็นคนในเวลานั้นก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกเหมือนกัน ต่อมาเมื่อพระพุทธเจ้าไปเทศน์โปรดพระพุทธมารดา ฟังเทศจบเดียวเป็นพระโสดาบัน แต่ว่าเทวดาองค์นี้ยังสามารถหาได้ที่ชั้นดาวดึงส์ยังอยู่ดาวดึงส์ แต่ว่าสำหรับพระกุณลีเทพบุตรยังไม่พบกันแล้ว เข้าไปแล้ว มีด้านพุทธานุสติ สำหรับสังฆานุสติก็มีท่านหนึ่ง คือสาธกีเทพธิดา สาธกีเทพธิดานี่เดิมเป็นคนจนมากตัดฟืนขาย โอกาสที่จะบำเพ็ญกุศลไม่มีเพราะคนจน แต่วันหนึ่งไปเห็นดอกบกขมเข้า มีสีเหลืองคล้ายจีวรของพระสงฆ์ เธอก็เลยนึกถึงพระสงฆ์คิดว่าขากลับต้องตัดดอกบกขมนี่ไป BooCha เจดีย์ ที่พระพุทธเจ้าบรรจุพระกระดูกพระอรหันต์ แล้วเธอก็ทำตามนั้นจริงๆ เขาไม่กินข้าวอาบน้ำเสร็จจะนำเอาดอกบัวขมไป BooCha เจดีย์ก็ไม่ทันจะไปพ้นบ้าน ปรากฏว่านางยักษินีแปลงบัวไม่ลูกอ่อนขิดตาย เธอตายจากความเป็นคนก็ไปเกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก รวมความว่าทั้งสามคนนี่สองคนต้น นึกถึงพุทธานุสติไอ้คำว่าพุทธานุสตินะอนุสติเนี่ยแปลว่านึกถึงเฉยๆท่านจะนั่งเป็นสมาธิหรือไม่นั่งก็ตามใจ แต่ว่าคำว่าสมาธิเนี่ยแปลว่าตั้งใจ ในเมื่อจิตใจเขานึกถึงพระพุทธเจ้าถือว่าพุทธเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน แล้วก็เป็นการนึกถึงในขณะที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อ ก่อนที่จิตจะออกจากร่าง ฉะนั้นร่างกายจิตจึงนำเอาบุญไปก่อนบาปตามไม่ทันไปเป็นเทวดาก่อนแล้วก็เป็นพระอริยเจ้า สำหรับสาธกีเทพธิดาเนี่ยนึกถึงพระสงฆ์ นึกถึงเจดีย์ที่บรรจุกระดูกพระอรหันต์นั่นคือพระสงฆ์ แต่ก็ยังไปไม่ถึง ยังไปไม่พ้นบ้าน เธอถูกนางยักษินีขวิดตาย อาศัยที่ใจกำลังนึกจะบูชากระดูกพระสงฆ์ ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก รวมความว่าทั้งสามท่านนี่ทำใช้เวลานิดหน่อยเท่านั้นเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสาธิเทพธิดายังคิดว่าใช้เวลามากว่าตอนเช้าเธอไปเห็น เธอก็คิดว่าจะต้องเอาดอกบัวขมในบูชาพระเจดีย์ หลังจากนั้นเวลาตัดฟืนคงไม่ได้คิด คงจะคิดว่าไม้ท่อนไหนที่พอแก่กำลังของเราจะตัดไหวจะแบกไปได้ เมื่อกลับมาก็นึกถึงพระสงฆ์อีกตัดบวกขมดอกบวกขมมา แต่ว่าไปถวายไม่ถึง สำหรับเราเราพุทธบริษัททุกคนที่นั่งที่นี่ ต่างคนต่างสร้างความดีกันมาครบถ้วนทุกอย่าง ความดีในพระพุทธศาสนาแบบรวบ ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ใน ใน ใน ในบุญสามรายการคือหนึ่ง ทานมัยบุญสำเร็จการบริจาคทาน ก็ความดีนั้นอันดับแรกในการให้ทานเราก็ทำกันแล้ว ศีลมัยบุญสำเร็จการรักษาศีล ศีลเราก็รักษากันแล้ว ภาวนามัยบุญสำเร็จการเจริญภาวนาเราก็ทำกันแล้ว แต่ว่าสำหรับภาวนาใหม่จะมีผลขนาดไหนเป็นเรื่องต่างหาก ภาวนาใหม่ที่ต้องวัดตั้งแต่ตอนต้นคือหนึ่งคณิกะสมาธิ คือสมาธิเล็กน้อย อุปจารสมาธิสมาธิเฉียดฌาน และก็เป็นปฐมฌานฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ ต่อไปก็เป็นสมาธินำเข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้า เป็นพระโสดาสีทาคานาคาพระอรหันต์ ถ้าถึงพระอรหันต์เมื่อไรก็ถือว่าจบเมื่อนั้น ตอนนี้สำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทคนคิดว่าท่านยังไม่จบ แล้วทำไมเราจะพึงหนีนรกได้วันนี้เราว่ากันแค่หนีนรกก่อน เอาหนีกันชาตินี้ชาติเดียวก่อนแต่ใครสามารถจะหนีได้ทุกชาติก็ใช้ก็ยังดีใหญ่ ถ้าหนีกันชาตินี้ชาติเดียว ชาติหน้าไม่แน่นัก ถ้าได้ว่าในกัปนี้จะมีไม่ช้านักจะมีพระพุทธเจ้ามาอีกหนึ่งองค์คือพระศรีอาริยเมตไตร และหลังจากนั้นจะมีพระเจ้าติดตามมาอีกห้าองค์ไม่จะมาพร้อมกันนะ มาเป็นระยะระยะกว่าจะสิ้นกัป ในการว่างจากพระพุทธเจ้าบ้างบ้างจากศาสนาหมายความว่าศาสนายังพระศาสนาพระสมณะโคดมนี่ ถึงห้าพันปีศาสนาสลายตัว เวลานั้นในช่องว่างก็จะมีพระปัจเจกพุทธเจ้าขึ้นมาในโลกนับเป็นแสนองค์ แต่เมื่อถึงวาระที่พระเจ้าองค์ต่อไปจะมา พระปัจเจกพุทธเจ้าก็สลายตัว ทั้งหมายความว่าต่างองค์ต่างนิพพานไปหมดว่างอยู่ชั่วคราว พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัส กรวมความว่ากัปนี้เป็นกัปที่มีบุญมากที่สุด ถ้าที่ไม่มีโอกาสว่างพระพุทธศาสนาเลย แต่ว่าท่านผู้ใดบังเอิญลงนรกกัปนี้ต้องถือว่าเป็นคนโชคดีที่สุด ทำไม ก็ชุ่มโชคได้เลือดในเมืองนรกนะ นะ ก็ที่ถ้าชาวบ้านเขาเรียกว่าซวยที่สุดใช่ไหมแต่พระถือว่าโชคดีมาก มันดีเกินไป ตอนนี้วิธีปฏิบัติเพื่อจะหนีบาปเอากันแบบง่ายๆฉันว่าง่ายชาวบ้านว่ายากหรือเปล่า ใครคิดว่ายากเฉยไว้ นะ คิดว่าง่ายยกมือหรือไม่ยกก็ได้ วิธีปฏิบัติแบบง่ายๆใช้พุทธานุสติกรรมฐานก่อน เพราะว่าทุกคนเนี่ยมีความเคารพในพระพุทธเจ้าอยู่แล้ว การเจริญพุทธานุสติกรรมฐาน ถ้าเราหวังแค่แค่ภาวนาอย่างเดียว สำหรับท่านที่มีอารมณ์ใจเข้มข้นที่เรียกว่ามีบารมีเข้มข้นเป็นของไม่ยาก ถือว่าทำได้แน่นอน เพราะว่าท่านที่มีบารมีอย่างกลาง ก็ยังไม่สู้ยาก ยังเต็มใจทำแต่อาจจะเผลอได้บ้างในบางโอกาส สำหรับท่านที่มีบารมีอ่อน ตอนนี้จะเผลอมากกว่าทำ อารมณ์จะไม่ชิน การทำเพื่อในนรกต้องใช้อารมณ์ให้ชินจริงๆนั่นหมายความว่าทุกวันเราต้องนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นปกติ คำว่าเป็นปกติที่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องมานั่งนึกถึงทุกลมหายใจเข้าออกไม่ใช่อย่างนั้น ต้องสร้างความห่วงห่วงใยในพระพุทธเจ้าให้มีขึ้นตามเวลา นี่สำหรับผู้มีบารมีอ่อนนะ พูดกันถึงด้านท่านผู้มีบารมีอ่อนก่อน วิธีปฏิบัติก็มีหลายแบบเอาแบบง่ายๆแบบยากบรรดาท่านพุทธบริษัทมีเวลามาก แบบง่ายๆก็คือว่าตั้งเวลาบูชาพระไว้ ว่าเวลาไหนเราจะบูชาพระ เราจะใช้เวลาเช้าหรือเวลาสายเวลาบ่ายเวลาเย็นกลางคืนเวลาไหนก็ได้ให้เป็นเวลา ถ้าถึงเวลานั้นเราต้องบูชาพระต้องไปนั่งหน้าพระพุทธรูป ถ้าบังเอิญเราต้องเดินทางในขณะที่ยานพาหนะถ้าไม่มีพระจะเห็นเราก็นึกถึงพระพุทธเจ้าว่าเวลานี้เราเคยบูชาพระ แล้วก็ตั้งใจนึกบูชาและสวดมนต์ตามกำลัง สำหรับท่านที่อยู่ที่บ้านและไปในสถานที่มีพระพุทธรูป ก็ไปบูชาหน้าพระข้างหน้าพระ เวลาบูชาพระจริงๆในบรรดาแต่พุทธบริษัท คำว่าบูชานี่ก็แปลว่ายอมรับนับถือ บูชาไม่ได้แปลว่าธูปหรือเทียน เราตั้งใจยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าโดยตรง อันดับแรกจับภาพพระพุทธรูปเป็นนิมิตก่อน ไปถึงก็ลืมตาดูท่านในการลืมตาดูจำภาพของท่าน ต่อไปจะหลับตาและไม่หลับตาก็ไม่ว่าอะไร ให้ดูด้วยความเลื่อมใสด้วยความจริงใจจริงๆต่อมาขั้นบูชาบูชา จะว่านึกว่ายังไงก็ตามใจท่านเถอะ แต่ส่วนใหญ่ทุกคนก็ต้องสวดมนต์กัน แต่ความจริงเราจะสวดมนต์หรือไม่สวดก็ได้ท่านยอมรับนับถือจำภาพเห็นภาพพระพุทธรูปแล้วเกิดความเลื่อมใส นี่พูดเฉพาะคนที่ไม่ได้มโนยิธินะ สำหรับด้านสุขวิปัสสโกเพราะสุขวิปัสสโกนี่ต้องหานิมิตในในเมืองมนุษย์นี่ ดูด้วยความเลื่อมใสแล้วก็ตั้งใจนึกบูชา บูชาเขาว่ายังไงก็ตามใจถ้าว่าไม่ได้ ว่าอย่างอื่นไม่เป็นให้ตั้งใจว่านโม ทั้งสามจบด้วยความเต็มใจและตั้งใจจริง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แปลเป็นภาษาไทยอย่างง่ายๆหมายความว่าข้าพเจ้าขอนมัสการ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระผู้เป็นพระอรหันต์พระองค์นั้น แถมลงท้ายด้วยความเคารพ กล่าวด้วยความจริงใจ และต่อไปก็ว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ นึกตามในใจก็นึกแปลว่าข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง สังฆังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง ว่าเพียงเท่านี้พอ ไม่จะสวดต่อไปก็ได้ แต่ขอให้ว่าด้วยความเต็มใจนึกด้วยความเต็มใจว่ามีความเคารพจริง เมื่อว่าไปแล้วก็มีความปลื้มใจว่าเวลานี้เราได้บูชาพระพุทธเจ้าแล้วและมีพุทธานุสติกรรมฐานแล้ว ถ้าทำอย่างนี้ได้ทุกวัน วันจะเป็นละครั้งและสองครั้งก็ตามใจ จะเป็นเวลาไหนก็ได้ ถ้าหากว่าเวลาไหนถ้าถึงเวลานั้นถ้าไม่ได้บูชาแบบนี้ เกิดความไม่สบายใจมีความห่วงใย อย่างนี้ถือว่าทุกท่านมีฌานในพุทธานุสติกรรมฐาน คำว่าฌานนี่ก็แปลว่าอารมณ์ชิน คือทำจนชินนึกถึงจนชิน เมื่อถึงเวลาแล้วเราไม่ลืม ถ้าเป็นอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทก่อนที่ท่านจะตาย เมื่อความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นจิตมันจะนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ถ้าขณะที่ปวดป่วยใหม่ๆจิตนึกถึงพระพุทธเจ้า เมื่อจิตนึกถึงพระพุทธเจ้าเมื่อไรเวลานั้นอกุศลจะถอยหลังไปทันที กุศลทั้งหมดจะเข้ารวมตัวท่านตายเมื่อไรก็ไปสวรรค์เมื่อนั้นเป็นอย่างน้อย ถ้าจิตเป็นฌานตั้งต้องตั้งกันไปถึงพรหม นี่ว่ากันโดยย่อนะ ถ้าบังเอิญในขณะที่บูชาหรือว่า บูชาและสวดมนต์ตามที่ว่านั้นเล็กๆน้อยๆแบบเมื่อกี้เนี่ยแต่ว่าหนักมากผลหนักมาก แต่ว่าจะสวดได้มากกว่านี้ก็ไม่เป็นไรนะ แล้วก็ตั้งถ้าถ้าใช้ปัญญาประกอบ ว่าเวลานี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เป็นเคารพผู้เคารพที่เราเคารพอย่างยิ่ง สมัยเมื่อเป็นมนุษย์ท่านก็ทรงชีวิตเหมือนพวกเรา แต่เวลานี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นอาจารยมนุษย์ เป็นมนุษย์ผู้เลิศที่สุดกว่ามนุษย์เทวดาหรือพรหมทั้งหมด แต่ก็ปรากฏว่าพระสรีระกายคือร่างกายของพระองค์ต้องพังไปแล้ว เวลานี้เหลือพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วที่เราบูชากัน บางบ้านก็มีบางบ้านก็ไม่มี ในเมื่อองค์สมเด็จพระจินสีเป็นผู้พิเศษอย่างนี้ก็จึงแหละถือว่าร่างกายยังพังชั้นใด ร่างกายของเราซึ่งเป็นมนุษย์ก็ต้องพังเหมือนพระพุทธเจ้าเหมือนกัน แต่ว่าในเมื่อพระเจ้าร่างกายของท่านพังไปแล้วที่เรียกว่านิพพาน ท่านไปนิพพานหมดทุกข์ ถ้าเราจะเวียนว่ายตายเกิดมันก็ไม่มีแต่ไม่มีความสุขจะมีแต่ความทุกข์ร่ำไป ก็คิดในใจว่าขึ้นชื่อว่าเกิดการเกิดคราวนี้ เราถือว่าเป็นการเกิดครั้งสุดท้ายเวลานี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ไหนเราจะไปที่นั่นแต่นั้นเมื่อร่างกายมันตาย คิดอย่างนี้ทุกครั้งที่เราเข้าทำการบูชา บรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายโดยตัวหน้าถ้าอย่างนี้ถ้าอย่าตายเมื่อไรเป็นพระอรหันต์เมื่อนั้น แล้วไปนิพพานทันทีนี่ของง่ายๆนะ นี่เพิ่งรับคำสอนเมื่อกี้เนี่ยนอนเคลิ้ม และก็สำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทบางท่าน ถือว่าเป็นการบูชาในความมั่นคงของจิตยังมีไม่พอ ท่านก็มีลีลาแนะนำของท่านอีก วันนี้ว่าแค่พุทธานุสติก็หมดเวลามันเข้าไปสิบหรือสิบนาที ท่านบอกว่าถ้าความมั่นคงยังไม่พอ ให้ใช้การบูชาถวายข้าวพระ การถวายข้าวพระเนี่ยก็ถือว่าเป็นการบูชาพระพุทธรูปนะพระพุทธเจ้า เอาข้าวเอาแกงไปถวายไม่ต้องไปมาก แต่ถ้าบังเอิญมีพระวัดข้างๆบ้านมีมีหลายองค์ก็ใส่ขันโตก็ได้โตโตลาแล้วไปถวายท่าน ถือว่าไม่ต้องใช้มาก จะใช้อะไรก็ได้ แล้ววิธีที่ใช้ก็ใช้ถ้วยเล็กๆและอาหารที่หามาก็หามาตามที่เรากินเราใช้นั่นแหละเรากินทุกวัน แต่ก่อนที่เราจะตักไปกินตักมาถวายพระพุทธเจ้าก่อนเอาหน่อยเดียว ถึงเวลาก็เข้าBooChaท่าน ถ้าทำอย่างนี้ทุกวัน ถ้าแบบนี้แล้วก็เป็นการเจริญพุทธานุสติกรรมฐานไม่เฉพาะเวลาบูชาแล้ว จิตเข้าไปอนุสติในพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าวันละหลายครั้ง เพราะอะไรไหม เพราะเวลาถวายแล้วก็ถวายนึกถึงท่านบูชาท่าน เมื่อถวายมาแล้วก็ยังมีมันยังมีอารมณ์คิดต่อไปว่าวันนี้เรามีของอย่างนี้ถวายพรุ่งนี้เราจะมีอะไร อีตอนคิดว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรถวายท่านตอนนี้เป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นพุทธานุสติ ต่อมาเมื่อพบของที่เรามีความชอบใจคิดว่าอย่างนี้ควรนำไปถวายข้าพระคือถวายพระพุทธเจ้า ตอนนั้นก็เป็นการเข้าถึงพุทธานุสตินึกถึงพระพุทธเจ้าใช่ไหม ซื้อของมานำของมาก็ถือว่าเป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้าจะนี้ได้หลายหลายครั้ง ต่อไปเข้าถึงการบูชาก็เป็นพุทธานุสติกรรมฐาน เมื่อกี้นี้ท่านบอกว่าถ้าทำอย่างนี้ จนกระทั่งมีจิตห่วงใยว่าถึงเวลาเราจะต้องหาข้าวไปถวายพระพุทธรูป หาอาหารไปถวายพระพุทธรูป เวลาที่นึกถึงถึงวาระขึ้นมาแล้วก็ตั้งใจจะต้องหามันได้เวลาเวลาหาเวลาคิดเนี่ยนี่เป็นการเป็นอนุสตินึกถึงการเป็นสมาธิ คำว่าอนุสติเราตามนึกถึงสมาธิแปลการตั้งใจ ตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าแน่นอนวันละหลายวาระ ท่านบอกว่าถ้าบุคคลผู้ใดทำนั้นขั้นขั้นความห่วงใย ว่าถึงเวลาแล้วไม่ทำไม่ได้ใจไม่สบายอย่างนี้เป็นฌานในพุทธานุสติกรรมฐาน ถ้ากำลังใจเป็นฌานท่านก็ตรัสไปอีก ว่าคนประเภทนั้นตายเวลาจะตายแต่ลงนรกไม่ได้เพราะกำลังใจสูงมาก เวลาป่วยไข้สบายใจก็จะหนึ่งพระพุทธนึกถึงพระพุทธรูปแล้วนึกถึงพระพุทธเจ้า พอใจนึกถึงพระพุทธเจ้าหน่อยเดียวแล้วนึกถึงพระพุทธรูปที่เราชอบใจหน่อยเดียวเวลานั้นอกุศลจะถอยหลัง กุศลบุญทั้งหมดที่ทำมาแล้วตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบัน จะรวมตัวกันทันที ตายจากความเป็นคนในคราวนั้นอย่างเร็วก็ไปเป็นเทวดาหรือนางฟ้าบนสวรรค์ในกามาวจรสวรรค์ ถ้ากำลังใจเข้มข้นก็ไปเป็นพรหม นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะเรื่องใหญ่นะ ถ้าถามว่าบังเอิญจิตของบรรดาแต่พุทธบริษัทไม่นิยม ในการเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นเทวดาหรือพรหม คิดว่าการตายคราวนี้เราต้องการนิพพาน ถ้ามีความเข้มข้นจริงๆก่อนจะตายวันนั้นแหละจะเป็นพระอรหันต์แล้วก็นิพพาน นี่ถ้าบังเอิญเข้าพระนิพพานไม่ได้ ไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมอาศัยพุทธานุสติกรรมฐานเป็นองค์นำประจำใจอยู่แล้วก็ต้องพบกับพระศรีอริยเมตไตรแน่ ยังไงยังไงก็ตามท่านทั้งหลายเวลานี้ที่นั่งอยู่ที่เนี่ยถ้าบังเอิญจะต้องตายในเวลานี้เวลาไหนก็ตาม ช่วงที่เป็นเทวดาและพรหมเนี่ยไม่พ้นพระศรีอาน เพราะพระศรีอานอีกไม่นานนักจะออกมาตรัสเป็นพระพุทธเจ้า ใช้เวลานับนิดๆหน่อยๆแค่สามล้านปีก็มาแล้ว ทำไม สามล้านปีพระพุทธเจ้าให้ใจพระพุทธรูปให้ใจเฮือกเดียวนะ ไปดู ท่านถอนแล้วจะหายใจเข้าปุ๊บ ไม่ทันหายใจออก ถึงสามล้านปี ก็นั่งดู ถ้าถามว่ามั่นใจยังไงก็ต้องลองคุยกันดู ว่าในดาวสมมติว่าเราเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก พวกที่นั่งเนี่ยทุกคน ให้บุญที่จะไปเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มันอยู่ในกระเป๋ามานานแล้ว หนึ่งสังฆทาน ขึ้นต้นตายแล้วขึ้นต้นอย่างต่ำต้องเป็นเทวดาบนนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก แล้วก็สองวิหารทาน ก็เป็นปัจจัยว่าสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกนี่เอาอย่างอ่อนที่สุดนะ จะมีบุญอย่างเบาที่สุด การ BooCha พระไตรสรณาคมคือเคารพพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระสงฆ์ก็ดี ก็เป็นปัจจัยเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก แต่คิดว่ากำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทที่นั่งที่นี่มีกำลังเหนือกว่านั้นมาก นี่เราเอาแค่ดาวดึงส์ก่อนมาเปรียบเทียบกัน ว่าสมมติว่าเรามีบุญบารมีอ่อนแต่ต้องไปอยู่แค่ดาวดึงส์ นี่ดาวดึงส์เวลาของเขาเท่าไหร่ เมื่อกี้อาตมาบอกประมาณสามล้านปี พระศรีอานจะตรัสเป็นพระพุทธเจ้า แล้วก็ว่าเทียบเวลาว่าในดาวดึงส์เขาหนึ่งวันเท่ากับมนุษย์มนุษย์หนึ่งร้อยปี จำไม่ดีนะ แล้วก็สามสิบ วันของเขาก็เป็นหนึ่งเดือน สิบสองเดือนก็เป็นหนึ่งปี หนึ่งปีของเขาเท่าเรากี่ปี หลับตาปีฉันนึกไม่ออก ใครนึกออกก็เอามา แล้วลองคิดว่าแล้วอายุของเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พันปีทิพย์ คำว่าพันปีทิพย์เป็นเทวดาที่ไม่ต่อบุญบารมีอีกนะ เพราะการเป็นเทวดาได้สั่งสมบารมีบุญบารมีต่อได้ ถ้าต่ออีกมันก็ยาวอีกเอาแค่พันปีทิพย์ต้นก็แล้วกันเอากันอย่างอ่อนที่สุด เอาพันปีคูณได้แล้วก็ว่าไปเถอะนะคูณได้ปีนะ อะไร โสท่าอะไร ที่หมา มันว่าด่าไปเองต้องตั้งนี้ก่อนหนึ่งวันของเขาร้อยปีของเรา อ้าวหนึ่งได้ร้อยปีเอาสามสิบมาคูณได้เท่าไหร่ สามร้อยสามพันสามหมื่น หืม สามแสนปี สามแสนปีเป็น เป็นหนึ่งเดือน สามแสนปีนั้นไอ้กี่ จะลงฟ้าไม่กี่ปีเป็นเทวดาเจ้าดาวดึงส์ใช่ไหมมันนางฟ้าพระศรีอานก็มาแล้ว แล้วก็ถ้าบุญบารมีอย่างนี้ ฟังเทศน์จากองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเอาแค่พุทธานุสติอย่างเดียวนะ ถ้ามีพุทธานุสติเป็นฌาน เมื่อกี้ท่านบอกมาว่าประเภทเนี้ย ฟังเทศจบถ้าตั้งใจไว้เพื่อนิพพานฟังเทศจบไม่ได้เป็นพระโสดาบันหรอกเป็นอรหันต์เลย ถ้าใครไม่แน่ใจก็ถามพระพุทธรูป ให้ไปถามพระพุทธเจ้าดูพระพุทธเจ้าไม่ได้ก็ถามพระพุทธรูป ถ้าพระพุทธรูปท่านปฏิเสธว่าฉันพูดผิดฉันก็ยอมรับ ที่ศึกษาเมื่อกี้นอนสะลึมพลือไม่ได้หลับ นอนไปขึ้นไปหาท่านแต่ก็บอกเอาอย่างนี้เอาอย่างย่อๆเอาอย่างง่ายๆแต่ที่มันมีผลมากที่สุด ไม่ต้องเปลืองนะ แต่ว่าหากว่าจะถามว่าต้องนั่งสมาธิมันนั่งขัดสมาธิไหมก็ต้องบอกตามใจ การนั่งขัดสมาธิเพื่อจิตเป็นสุข เวลาที่เรานั่งข้างหน้าท่านนั้นนั่งมองดูท่านในเพลินก็ใช้ได้แล้ว มองดูท่านจิตจะลืมตาดูในจิตจะฟุ้งซ่านยาก ถ้าเอิญหลับตาจิตฟุ้งซ่านก็ไม่ต้องหลับตาลืมตาดูให้ชอบใจในองค์ท่านนะ พร้อมด้วยความยอมรับนับถือหรือจะภาวนาว่าพุทโธด้วยก็ตามใจ หรือว่าเวลาดูแล้วก็คิดด้วยปัญญาเป็นวิปัสสนาญาณ เมื่อเวลานี้องค์สมเด็จพระพิชิตมารทรงเป็นอาจารย์อาจารยมนุษย์ ท่านนี้ร่างกายท่านนิพพานไปแล้ว ร่างกายของเราก็ไม่ได้ดีกว่าของท่าน ก็ต้องตายเหมือนกัน กายเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเทวดาก็ดีพรหมก็ดีองค์สมเด็จชินสีไม่นิยมเพราะไม่พ้นจากความทุกข์จริง ฉะนั้นท่านปณิพานชั้นใดเราก็ต้องการปณิพานแบบท่าน ขึ้นชื่อว่าร่างกายที่ประกอบด้วยความทุกข์อย่างนี้เราจะมีชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ในการเกิดเพื่อมีร่างกายอย่างนี้ต่อไปไม่มีสำหรับเรา อย่าลืมว่าการเป็นพระอรหันต์นั้นเขาตัดกันที่ร่างกายตัวเดียวที่ตัวสกายทิฏฐิ ถ้าคิดอย่างนี้เราคิดว่าถ้าร่างกายพังเมื่อไรเราต้องการนิพพานจุดเดียวเพียงเท่านี้ ถ้าเมื่อเอิญบารมีอ่อนเป็นเทวดาหรือพรหมฟังเทศน์จากพระเจ้าจบเดียวเป็นพระอรหันต์ ถ้ามีความเข้มข้นของจิตเราก็เป็นไปนิพพานกันชาตินี้ ในเมื่อไปนิพพานแล้วหมดเวลาพอดีเหลือยี่สิบสองวินาที ตอนนี้ไปพระบรรดาในพุทธบริษัททั้งหลายตั้งใจสมาทานในกรรมฐานและสมาทานศีล